โดยได้รับการสนับสนุนจาก ท่านนายกจินตศักดิ์แสงเมืองผู้ใหญ่ใจดี
คุณนราชิตสมบูรณ์ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจากอบต.ไกรนอกควงคู่มากับคุณสิริพัตราแก้วมีครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.ไกรนอกเช่นเดียวกันค่ะ สุภาพสตรีนะคะก็จะมาในชุดผ้าไหมโบราณค่ะลูกไม้นะคะสวมผ้าถุงยกดอกนะคะ
นี่ยุครัชกาลที่ 7เนาะ
ก็จะเป็นสี แดงสดนะคะแล้วก็มีสีทองผสมกันด้วยนะคะสวยสดงดงามค่ะสวมใส่แล้ว ต้องบอกว่าสุภาพสตรีสวยงามมากๆนะคะ ส่วนสุภาพบุรุษนะคะก็มาในชุดผ้าไหมนะคะนุ่งโจงกระเบนนะคะผ้ายกดอกเช่นเดียวกันค่ะ
ผู้ใหญ่แต่งตัวหล่อเลยนะผู้ใหญ่อะ
สนับสนุนผู้แสดงแบบนะคะโดยท่านนายกจินตศักดิ์แสงเมืองค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไกรนอกค่ะ
ครับ
แบบนะคะชุดที่10ค่ะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ำคืนนี้เรามีผู้แสดงแบบหลายท่านนะคะเป็นผู้แสดงแบบกิตติมศักดิ์ทั้งนั้นเลยนะคะแต่ละคนนี่ดำรงตำแหน่งนะคะเยอะแยะค่ะที่มาสละเวลาร่วมกิจกรรมกับทางอำเภอกงไกรลาศนะคะต้องขอขอบพระคุณด้วยค่ะ
เจอเลยครับโอ้โห
รับพร้อมๆกันเลยนะคะเนี่ย
ครับน่าปลื้มใจ
แต่กำลังใจเยอะนะคะ
ครับมาให้กำลังใจกันมากมายเลยครับ ดูด้วยนะใครไม่ได้อะเขาได้กันหมดจะให้ยืนปากแข็ง <laughs> ญาติใครลูกหลานใครดูกันเอาเองนะครับต้องขอขอบคุณให้กำลังใจกำลังเชียร์นะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านมาเชียร์กัน
ชินกรบ้านไกร ต้นยางสูงใหญ่ หลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์